เข้าใจมาทำอะไร
หนูมาเล่นน้ำแข็งตรงนี้
เล่นน้ำแกง โคตรร้อนอ่ะ บรรยากาศคือ แบบขอนอนแช่น้ำแป๊บ โอเค เราจะเริ่มกันละ
อย่าเพิ่งลง อย่าเพิ่งลง
ไปเลย
ใจอย่าเพิ่งลง
เฮ้ยโทรศัพท์เปียกแล้ว
ลองดูสิมันไม่
อย่า เดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิ เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งอ่ะ เคปะ
เนี่ยเธอ โอเคกันยุบผมเยอะ
เย็นสดชื่นมาก
เล่นตรงนี้ ไม่มีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมันลึกเปล่า
เห็นไหมนั่งลง เห็นไหม เห็นไหม หาหอยตรงไหนอะ
หาหอยตรงนี้แหละ